กราบสวัสดีครับในซีรีส์นี้ผมจะมาอยู่ในโลกของ ultraman ซึ่งถ้า craft อย่างเดียวมันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเบิกตัวนี้เลย วงล้อสุ่มโดยจะสุ่มใหม่ทุกๆตอนแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับกลับมาขั้นเกม Minecraft นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปอันนี้เป็น mod ultraman นะครับผมซึ่งใน mod นี้เนี่ยก็มี ultraman ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ultraman ทาโร่ ultraman เบบิวแล้วก็ ultraman กิงกักนะครับแต่ก็มีพวก ultraman บางตัวที่ไม่ได้ถูกใส่เข้าไปนะครับอย่างเช่นพวก ultraman ใน New Generation ก็คือ ultraman ไทกัก ultraman ทริกเกอร์ ultraman เดกเกอร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันมี ultraman เบลซ่าครับ ultraman แซดไม่มีไทกักไม่มีเด็กเตอร์ไม่มีทริกเกอร์ไม่มีครับกูเลยงงไงว่า what the fuck man โอเคก็ประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าละกันนะครับโอเคนี่คือรายการสุ่มของเรา ultraman มีทั้งหมด40ตัวแล้วก็เมื่อผมทำการสุ่มเนี่ยผมจะลบไปทีละ1ตัวนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่อาเหรอ ไก่อาเหรอเพื่อนสวยครับได้ ultraman ไก่อานะครับถือว่าเป็นการเปิดที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเตรียมตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเสกมันออกมานะครับก็ไกอาเนี่ยถ้าในตามซีรีส์มันจะมีอยู่2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันที่1ส่วนเวอร์ชันที่2ก็คือเวอร์ชันที่2นะครับ มันต่างกันยังไงให้ไปดูเอาเองในซีรีส์นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกผมขอทำการตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไม้9อันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยหมามันเยอะ เราช่วยอะไรหมาไม่ได้เพราะฉะนั้น ขออนุญาต ว้าว แร่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะ โอเคขออนุญาตไปหาพวกผลไม้ก่อนแล้วกันนะ ตัดไปเลยเดี๋ยวนะมันจะมืดอีกแล้ว เดี๋ยว ข้าว่ามันเร็วเกินไปแล้วนายชาย สวยแล้วทุกคนมันจะมืดแล้ว สักตัวแล้วกัน มา โอเคครับเอาหมูมาสักตัวหนึ่ง โอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้ว โอเค เราเอาต้นไม้เป็นบ้านชั่วคราวก่อนได้ไหมโอเคครับผม ตอนนี้เรียกขออนุญาตครับก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ เขารีบขึ้นไปหมดแล้ววะดิ เราก็ต้องรีบขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้ หรือว่าเราจะไปอยู่ที่เบือกดีวะทุกคน โอ้ยเฉยวันแรกมานี่ก็โอ้โหมืดอย่างเร็วเลย ผมกำลังดูเหมืองอยู่ว่าเบือกไหนมันน่าสนใจบ้าง โอเคครับเรามาต่อกันเลยดีกว่า ขออนุญาตซุบอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะไปที่เบือกอันนั้นนะครับเพราะว่าเห็นมันมีพวก ไอ ทางรถไฟเก่าอยู่ก็น่าจะไปที่อันนั้นนะครับขอให้เก็บได้สักพอประมาณก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปนะครับผม
Okay.
ประมาณ24อันก็น่าจะพอนะโอเค ไปกันเลย ขออนุญาตครับ ที่ขุด แล้วก็ครับดาบก่อนนะ โอเคครับผมไปจัดไปกัน เราไปกันดีกว่า แล้วก็การเดินในตอนกลางคืนมันอันตรายเพราะฉะนั้นฮึดเดี๋ยวนะขอหาที่ดีๆก่อน ผมอยากแปลงร่างแบบเท่ๆสวยๆเลย แปลงร่างเป็น ultraman ไกอา ก็ประมาณนี้นะผมนะเชี่ยเสียงโคตรดังเลยมึงบินไม่ได้ด้วยโอ้ย ultraman ต้องบินได้ดิวะ โอเคตกไปนี่คือผมมีโอกาสตายสูงกว่า เดี๋ยวขอลงทางนี้หน่อยลงทางน้ำก่อน โอเคโอ้ยโอ้ย นะมึงโอเคครับไกอา V1 ก็แรงอยู่นะผมนะเรามีเวลาเพียงแค่1นาทีกว่าเท่านั้น โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1นาทีกว่านี้ผมขอใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เลยแล้วกันนะครับผม ว้าวเจอของดีแฮะเก็บมาเจอเพชรแล้วตั้งแต่วันแรกเว้ยเจอเพชรเร็วก็อย่างนี้แหละ โอ้โหผมไม่กล้าเข้าเลย ฮะ โอเคมันเชื่อมต่อกันโอเคผมไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วอะนะ มีอะไรบ้างเอ่ย น่าจะอยู่ในเหมืองยาวๆได้เลยนะครับผม ระหว่างนี้ก็เก็บพวกชิ้นส่วน ultraman มาด้วยนะ โอเคไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับผม ชิป F เป็นการเปลี่ยนท่านะครับผมนะโอเค เดี๋ยวนะ จะหมดเวลาแล้วไอ้สัตว์โอ้เชิดเด้ยจะหมดเวลาแล้วเพื่อน แป๊บนึง ไม่รู้ว่าจะหมดเร็วขนาดนี้แค่1นาทีกว่า1นาทีนะ1นาทีนะเพื่อนเลยแค่1นาทีเว้ย เพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดแล้วก็เรามีถ่านอยู่เรามีไฟอยู่นะครับ ultraman มันใช้เวลาในการ cooldown นานอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยขอทำการ เผานี้ก่อนเหลืออีก16วิเราก็จะกลับเป็นสภาพปกตินะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตใช้พลัง ผมนึกว่ามันจะทำลายอดีตได้ไงสุดท้ายทำไม่ได้ โอเคถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ไปแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไกอา V2 บ้างนะผมนะ โอเคอันนี้มันเชื่อมกับทางด้านนอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขุดอันนี้ไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ขาเพิ่มก่อนแล้วกัน เรียบร้อย เดี๋ยวผมน่าจะมีการไลฟ์ในการหาหมู่บ้านนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคือกูไม่น่ารอดแน่นอนเลย ระหว่างนี้เนี่ยผมขอทำการขุด อันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากไปในส่วนที่ลึกที่สุดนะครับผม หาของนั่นแหละทุกคน โอเค ตอนนี้ไกอา V1 กำลังเข้าสู่ในช่วง cooldown นะครับเราไกอา V1 เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดูแล้วกันนะครับ โอเคไกอาจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสำรวจเมืองแล้วก็ใช้ไกอา V1 กับ V2 ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม โอเคในระหว่างนี้เนี่ยทำการขุดมันไปให้หมดเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตสำรวจดูด้วยนะ โอเค จะเสร็จยังเพื่อน น่าจะกำลังจะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมาแล้ว <laughs> โอเคมาพวกไวดีนะเพื่อนเอ้ย เพราะฉะนั้นกี่รอบหรอวะช่างมันแล้วกัน เรามาแปลงร่างเป็นไกอา3 2แปลงร่างเป็น ultraman ไกอา โอเคครับ ไป1 นาทีกับอีก48 วินาทีทำไมมันเพิ่มกว่าแต่ก่อนวะ ฮุด โอ้โหแบบนี้อีกแล้ว มาอีดูมาเลย creeper คือเอาจริงนะคือเราไม่น่าห้าวก่อนเว้ยทุกคนเพราะว่า เราจะห้าวได้ก็ต่อเมื่อเรามีอุปกรณ์อะไรครบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย โอ้โห ดีนะมันรี เลือดให้ได้ ใช้ skill ติดพิษซะแล้วอ่ะทุกคน พิษมันกี่นาทีวะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โฟตอมเอครับ ใช้ได้ผลไหมก็ไม่รู้เฮ้ยมาเลยเจ้าปีศาจอันนี้ก็มันจะปรากฏตัวในพวก ultraman ทั่วไปนะครับ ไก่อาสแลด โอ้ย ใช้ skill ไม่ได้เชี่ยแรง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 จับป่าแรงจับป่าเลยมึงเดี๋ยว อุ้ยชุบขออนุญาตขึ้นขออนุญาตขึ้น บ้าอุ้ย โฟตอมเอ็ด เดี๋ยวนะ จะกด skill ไม่ได้ไก่อาสแลด อุ้ยสวยละ ออกครับ ไป ผมบอกแล้วไงขนาด ultraman ยังเอาไม่อยู่อ่ะคุณอย่าคิดมากนะครับผมเพราะฉะนั้นสวยแล้วมันจะหมดอีกแล้ว เวลาอีกกี่นาทีครับ50 วินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย save เลยผม save เลยแล้วกันตอนนี้ โอเคก็เวลาประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ ultraman จริงๆมันเป็นการแบบให้เวลาเราช้าไปกว่า ultraman 1 นาทีกับอีกครึ่งวินาที ใช่ เดี๋ยวเรามาดูการแปลงร่างรอบหน้าดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเพิ่มไหมนะครับเพราะว่าตอนแรกมัน1 นาทีกับอีก30 วิใช่ไหมอ่ะตอนนี้มัน1 นาทีกับอีก48 วินาที โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยขอทำการขุดอุปกรณ์ขอทำการขุดอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับในตอนนี้นะ เดี๋ยวก็ใช้พลังงานไม่ได้ละเพราะฉะนั้นขุดมาก่อน ไปสักไกลเลยแล้วผมไปกล้าด้วยในปัญหา อ๋อโอเคโอเค นี่ครับเบื่อเลยสัตว์ โอ้ว้าวน่ากลัวจริงๆโอเคครับ เรามาดูไกอา V2 กันเลยดีกว่าไหม ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยก็ กด1ไม่สนใจก็กด2นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผม น่าจะรีวิวไกอา V2 อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตทำการเผาอันนี้ก่อน สวยแล้วฐานหมดชิปหายแล้วไงมึง โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวไกอา V2 กันนะครับอุ้ยเราจะมารีวิวไกอา V2 แล้วกันนะครับโอเคเผาเสร็จเรียบร้อยที่ต้องการก็คือโล่ อันหนึ่งเท่านั้นเองแค่โล่เพื่อน กูขอแค่โล่แหละเรียบร้อยครับ โอเคสวยพี่สวย อันนี้น่าจะซัดทิ้งได้แล้วอันไหนทิ้งได้อันไหนทิ้งได้ก็ทิ้งไปนะ เอาเลยไหม ตรงนี้แหละ ไก่อา V2 แปลงร่าง ประมาณนี้ เวลา1เดี๋ยวนะ1 นาที 50 วิโอเคครับไป ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนร่างได้ไหมกด X อ๋อโอเค สวยครับเปลี่ยนร่างได้ทุกคน1 นาที 50 วิเหมือนเดิมป่าวะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีอะสวยมาเลยซอมบี้ ผมจะไม่ห่างจากจุดเดิมสักเท่าไหร่นะผมเอาให้มันเอาที่แบบว่าผมชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญนะครับ ตรงนี้คือผมไม่เสี่ยงโดดนะทุกคนนะผมไม่เสี่ยงโดดนะตรงนี้นะ เดี๋ยวนะแร่เหล็กเยอะกว่า ทันแหลก1 นาที 50 วิ โอเค ไปต่อเลย ใช้ skill บ้าง โอเคเรียบร้อยครับ skill V Quantum Stream Photon 8 Gaia Blizzard Liquid Ether Photon Crusher Gaia Slash Quantum 8 Photon 8 ขอตั้งเป็น Gaia Blizzard เลยแล้วกัน อุ้ยอ๋อโอเคไม่ใช่ เป็นคนดีเนาะ เอ้าซีโร่ มาครับ Photon Crusher ไป สวยครับซีโร่ตายละ ผมเอาอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้ว่า สวยแล้วมันจะหมดเวลาอีกโอ้เชิด แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่เพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาใหม่ อีกกี่นาที55 วิ โอเค ต้องครับกล่องเก็บของสักครู่ดึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของแม่งเต็มนะโอเคครับครับกล่องเก็บของก่อนเลย เราใส่ดิอันนี้ใส่ไปใส่ไม่หมดเพราะว่าเมื่อกี้ Dark Lord Zero เขา drop ดีอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวขอไปทำการเอามาอีกรอบ19 วิโอเค แปลงร่างไป มาดิ มาดิ โอเค Dark Lord Zero drop iron ทองแล้วก็อะไรต่างๆนะผมนะรวมทั้ง drop netherite ด้วย บอกแล้ว คือไอ้ mod นี้เนี่ยอันดับแรกเลยคือมี ultraman นะครับ เราแปลงร่างเป็น ultraman ได้ทุกอย่างจะสบายครับเชื่อผม อันนี้ผมพูดจริงเลยนะ โอเค เรียบร้อย ไม่น่าไปต่อแล้วนะ โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีก1 นาทีกับอีก10กับอีก13 วิเนี่ย ขออนุญาตขุดก่อนเลย ขออนุญาตไปห้าวหน่อยนะครับผมเปลี่ยนท่าแป๊บ โฟตอมเอท คือต้อมควิสตีมเลย ไปเวลามีเยอะมาดิ Enderman เหรอ Enderman เหรอตายง่ายๆไป มาเลยครับ ฮุดชุบชุบชุบเรียบร้อย โอเค creeper มีฝั่งนู้น โอ้โหเฮ้ยเยอะนะ ไม่ผมว่าผมไปไม่น่าทานด้วยทุกคน ไก่ RV2 ก็ยังไม่เสร็จที14 วิเหรอเสี่ยงป่ะ ผมว่าผมต้องหนีละ คือเวลามันจะหมดแล้ววะทุกคนสวยแล้วไงกู หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคน <sighs> อีก30วิไม่น่าทันวะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะปิดตรงที่ผมไปยัง จุดดูได้อย่างปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นไกอาวีทรูกันอีกรอบนะครับเพราะว่า17วิ เสี่ยงอะทันไหม ไม่น่าไหววะ โอ้แม่งไม่ทันแล้วทุกคน เดี๋ยวจะปิดคลิปตอนที่ผมเป็นไกอาวีทรูแล้วก็ไปยังฝั่งนั้นนะครับผมใช่เพราะว่ากูไม่อยากเสี่ยง
Okay.
นี่มืดทันทีเลยเฮียมีอะไรติดตัวบ้างโอเคมีเท้าติดตัวสวยอยู่ โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตตัดภาพสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ฮะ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 เรียบร้อยครับไกอาวีทรู โอเค ไปครับ สวย1 นาทีก็อีก50วิ สวยครับผมมาขออนุญาตไปล้างแค้นที่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงไหนแล้ววะ อุ้ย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 1 นาทีกว่าโอเคไหวชิว ควอนตัม โฟตอนเอท เคขึ้นเลย เวลามีแค่นี้จริงๆนะ ว้าวสวยแล้วมาต้อนรับกูสะพร้อมเลยนะมึง เดี๋ยวสวยแล้วผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตปิดตรงนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรื่องใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับไปแล้วจ้า